We have three three-minute rounds of bantamweight Muay Thai
แบนตัมเวทมวยไทยครับ
presented to you by Monster Energy. Unleash the Beast. Introducing first, fighting out of the blue, training Team Aizatu and Ahmad Kickboxing,
ทีมิริซาตู
with a fight record of twelve wins and one loss, a ninety-two percent win rate.
วันล้อครับแพ้กับยูกิโยกุสะกติกาคิกบ็อกซิ่ง
Representing Russia, Elbrus
เอลบรุสออสมานอฟ
Right
เอลบรุสเดอะมุนออสมานอฟ
Osmanov! And introducing the opponent, fighting out of the red corner, training at a Sitthikul Muay Thewada Gym, representing Thailand,
คัมภีร์เทวดา
Tewada!
เอาครับเอาครับจ้องหน้ากันครับ ยกแรกครับเอลบุสน่าจะเดินลุยแล้วครับ เตะล่างก่อนครับ คัมภีร์เทวดาเตะล่างเหมือนกัน ตัวสูงกว่าจะเล่นวงในไหม หัวซ้ายไปครับคัมภีร์เทวดา ซ้าย ซ้าย หัวซ้ายไป นี่ครับเล่นวงในครับ รัดเอวเลยครับ เอลบรุส เตะอ้าวเตะเข้าลำตัวครับ อ้าวระวังหมัดซ้ายระวังหมัดซ้าย เอลบรุสไม่ใช่สายจับขาครับเป็นคิกบ็อกซิ่งเก่าก็ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เรื่องลูกจับขา แต่ต้องระวังโดนลำตัว หมัดขวาอันตราย ไม่มีโยกหลบเลยครับ เทวดาเตะซ้าย หมัดหน้าไป นี่ครับหมัดหมุนระวังครับ ลูกหมุนนี่ ลูกหากินเขาเลยครับเดอะหมุน นะครับหัวเข้าเอวไปทิ้ง หลุดครับ เตะต้นขาครับโดนพับในไป เอาครับโอ้บวกกัน เอาครับเอาโดนโดนโอ้โหหมัดเดียวหมัดเดียวขาปัดเลยครับ หมัดเดียวขาปัดเลยครับคัมภีร์เทวดา โอ้โหโดนเต็มๆครับ นะครับ หวด เอาครับได้ลำตัวแล้วเอบรุต เอาโดนครับเรียบร้อยครับ หลับครับ
This match was presented to you by Monster Energy. Ladies and gentlemen, after two minutes and ten seconds in the first round,
สองนาที
your referee has stopped this contest.
สิบวินาทียกแรกครับ
Your winner, by way of knockout,
น็อกเอาท์ครับเอลบรุสออสมานอฟ
Osmanov!
Elbrus Osmanov, what a spectacular victory. You told me earlier this week that we were going to see a new Osmanov, and that's exactly what we saw here tonight. Give us your thoughts on what just occurred.
วันนี้เราอยู่กับผู้ชนะของเรานะครับเอลบรูซโอสมานอฟนะครับผมในการสัมภาษณ์วันพุธครับโดยเอลบรูซบอกว่าวันนี้เราจะได้เห็นเอลบรูซเวอร์ชันใหม่นะครับอยากจะถามว่าวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นและความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
I'm feeling amazing. Yeah, I say you before, uh, you people will be see different Elbrus. See today, yeah, uh, I, I, I did different work. Yeah, right. Uh, I know who I am. I know who I am. I'm samurai. I go to the top, inshallah.
ครับผมแบบที่ให้สัมภาษณ์ไปนะครับเขาบอกว่าวันนี้จะได้เห็นเอลบรุสคนใหม่ครับหลังจากที่เขาห่างหายไปเนี่ยเขาได้ทำการฝึกฝนและเขารู้จักตัวเองดีขึ้นครับและเอลบรุสในเวอร์ชันนี้คือซามูไรครับที่จะไปถึงจุดสุดยอดที่สุดครับผม
You are the samurai, but instead of swinging swords, you were swinging your hands, very aggressive. You told us that you also learned a lot in the Yoza fight, and you wanted to not only implement that, but come out very aggressive, and that's exactly what you did. Talk to us about the game plan and how you put it on Kampeetewada, who is so tough so early on in that fight.
ก็ในวันนี้นะครับผมเราอยากจะถามถึงในเรื่องของแผนที่เขาวางมาครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้ในการสัมภาษณ์กันเขาบอกเขาได้เรียนรู้จากไฟท์ที่แล้วเยอะมากวันนี้เขาต้องการที่จะเข้ามาใช้หมัดอยากจะถามนิดนึงครับผมว่าตัวของเขาเองนั้นวางแผนมาอย่างไรบ้างเพราะว่าการที่จะเอาคัมภีร์เทวดาลงได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
I fight today like this because I don't have any choice. I need uh, show people who I am really. And you know, I won't show it before, but uh, don't have, I don't know, not have moment. I try to uh, show it in kickboxing, but I don't have moment. Uh, Yoza, uh, when I lose Yoza, yeah, it's big learning for me. I start work more with my uh, boxing. Uh, Midi, thank you so much, my brother, my coach, my coach Timur, always with me. Thank you so much. Yeah, we have plan. Just smash like Abdullah Dayakaev, my teammate. Smash, today smash plan.
ครับผมตัวเขาเองครับเขาบอกว่าตัวเขานั้นอยากจะแสดงฝีมือให้ทุกคนได้เห็นครับผมในไฟท์ที่แล้วเขาไม่มีจังหวะที่จะแสดงฝีมือตรงนั้นครับเขาเลยกลับไปในครั้งนี้เนี่ยกลับมาในการที่จะฝึกในเรื่องของหมัดมากขึ้นเขาอยากจะขอขอบคุณทีมของเขาครับทีมเมดี้แล้วก็ทีมทุกๆคนที่คอยส่งแรงมาให้เขาครับผมเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะทำให้เหมือนกับไดอาคาเยฟครับ
Well, I know that you said you wanted to go back to kickboxing, but I hope you're not just a tourist here in Muay Thai, because it was a lot of fun watching you fight with these little gloves, and we hope that you come back. But in the meantime, how about you take three hundred fifty thousand baht from Chatri Sityodtong
ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งครับกลับมาวันนี้ก็
and many of the rest of the
รับไป สามแสนห้าหมื่นบาท
วันนี้นะครับผมเขาก็อยากจะหลังจากการชนะน็อกอย่างสวยงามครับหวังว่าจะได้เห็นเขาในกติกามวยไทยบ่อยๆหรือแม้แต่เป็นคิกบ็อกซิ่งเองนะครับแล้ววันนี้ยังได้โบนัสจากคุณชาตรีสามแสนห้าหมื่นบาท
Yeah, Chatri Sityodtong, thank you so much. I'm Happy about this moment. It's a big help for me, my family. Yeah. Thank you, thank you so much. Я хочу поблагодарить свой клуб э, Ахмат Кикбоксинг, э, конечно, в первую очередь президента Республики Рамзана Ахматовича за поддержку и развитие спорта в регионе. Также президента Федерации Ахмат Кикбоксинг э, Усмана Цакаевича Баширова, Сулеймана Баширова за поддержку, за то, что всегда на связи, помогают мне. Чечня, всем салам алейкум. Дагестан, мой родной тоже, всем салам алейкум. Обнял всех, спасибо всем большое. Сегодня мы выиграли, едем домой с победой, с поднятой головой.
I would like to say thank you to my club back home. Um, I would like to say thank you to everyone that made the sport, the kickboxing sport, big back home as well, um, and everyone that's been supporting me throughout. Uh, we, we won today, and we did that with our hands raised high.
Chatri Sityodtong, I will show who I am really. Samurai have one way, go away.
บอกบอสครับ
ครับผมเขาอยากจะขอขอบคุณคุณชาตรีสุยอดทนครับที่มอบโบนัสก้อนนี้ให้กับเขาครับโบนัสก้อนนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับตัวเขาทีมของเขาและครอบครัวของเขาด้วยครับและเขายังอยากจะขอขอบคุณทีมจากประเทศของเขาด้วยที่ทำให้กีฬาคิกบ็อกซิ่งนั้นเป็นที่นิยมขอขอบคุณทุกคนที่ส่งแรงสนับสนุนมาให้เขาโดยตลอดครับและเขาอยากจะบอกคุณชาตรีครับผมว่าซามูไรมีวิธีเดียวที่จะไปครับผมคือไปให้สูงที่สุดครับ
ซามูไร have one way ครับ
Bangkok, Thailand, give it up for the Samurai, Elbrus Osmanov!
มานอฟ